คนมีปมมีลักษณะยังไง จริงๆแล้ว ทุกคนเนี่ยมีปมหมดเลยนะคะ ปมแปลว่าความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เราเคยเห็น อันนี้เดี๋ยวขอวาดรูปนะคะ ปมมันอาจจะมาจากพ่อแม่นะคะ หรือ DNA เลยตั้งแต่บรรพชนเลยนะคะ ต่อมานะคะ ปมเกิดตั้งแต่ในท้อง คืออาจจะเกิดคุณแม่อาจจะไปทำอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกเสียใจ หรือว่าเกิดเรื่องราวบางอย่าง ตอนที่คุณแม่ท้อง แล้วก็อดีตชาติ อันนี้สำหรับคนที่เชื่อเรื่องอดีตชาตินะคะ สำหรับคนไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติก็ไปต่อได้ แล้วระหว่างการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวมากมายนะคะ มีความคิด มีภาษา และก็ความรู้สึก ความคิดเนี่ยเกิดจากภาพจำนะคะ ที่เป็นเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้น เช่น คุณพ่อของเราเนี่ยอาจจะทำร้ายร่างกายคุณแม่ เราก็รู้สึกว่าเราช่วยคุณแม่ไม่ได้ มันก็เกิดปมขึ้นมาได้ว่าเราไม่ดีพอที่จะปกป้องคุณแม่ หรือเราอาจจะมีปมว่าผู้ชายอ่ะทำร้ายผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็คือความเชื่อของเรา หรือเราเกิดมาในครอบครัวที่ดี แล้วเราเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี เราก็รู้สึกว่าผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งปมที่มันดีนะ ปมก็คือความเชื่อนะคะ ความเชื่อเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดี แต่ว่าปมที่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตนะคะ ที่มันติดล็อก บางทีปมบางอย่างเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนอื่น แต่มันอาจจะไม่มีประโยชน์กับเรา หรือทำร้ายตัวเรา การแก้ปมคือแก้อะไรคะ การแก้ปมก็คือการแก้ไขความเชื่อ ที่มันติดล็อก อันนี้ออบขอพูดเกี่ยวกับ ตัวหมัดนะคะ ตัวหมัดเป็นสัตว์ที่กระโดดสูงที่สุดในโลกนะคะ สามารถกระโดดสูงเท่ากับ ตึก2ชั้น มีคนเอามาทดลองนะคะ ก็คือเอาจาน มาปิดไว้นะคะ เอาจานมาปิดไว้ แล้วตัวหมัดมันก็กระโดดขึ้น ทุกครั้งที่มันกระโดดขึ้นมันก็จะเจ็บ มันก็เรียนรู้ว่ามันจะเจ็บ มันก็ไปเรื่อยๆจนเกิดปม ก็คือเกิดความเชื่อ เมื่อมันเกิดความเชื่อแล้วว่าถ้ามันกระโดดสูงเนี่ย หลังมันจะเจ็บ กระโดดยังไงก็ไม่รอด มันเรียนรู้ แต่ พอมีคนเอาจานออกนะคะ มันก็ยังกระโดด เท่าเดิม เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันได้เรียนรู้แล้วว่า ไม่ว่ามันจะกระโดดขนาดไหนก็ตามมันต้องกระโดดไม่ให้สูงจนเกินไป เพราะว่าถ้ากระโดดสูงเกินไปมันก็จะเจ็บหลัง มันก็จะกระโดดอยู่แค่นั้น สุดท้ายหมัดตัวนั้นมันก็ตาย ตายจากความเชื่อที่ติดล็อกของมัน ส่วนใหญ่เวลาที่เราพูดคุยกันเรื่องปลดล็อกปมก็คือการ เอาจานออกนะคะ หรือเอากระดาษออกจากตัวหมัด ก็คือแล้วบอกมันว่า กระโดดให้สูงกว่านี้ไม่เป็นไรแล้วเธอจะรอด นะคะ จริงๆแล้วศักยภาพของตัวหมัดมันลดลง เพราะว่ามันเชื่อเกี่ยวกับตัวเองผิดนะคะ